ไม้เอกผมอยู่ส่วนไหนครับส่วนหัวส่วนตัวหรือส่วนเกิน
เดี๋ยวว่าครับ กูจะไปรู้ว่าไม้เอกกูอยู่ตรงไหนอะไม้เอกก็อยู่บนหัวดิ ไม้เอกจะไปอยู่ข้างล่างไม้เอกถ้าอยู่ข้างล่างเป็นสระอุ ถ้าไม้เอกอยู่บนหัวเป็นไม้เอก
ก็เดี๋ยวจะบอกข้อดีของของไอเกมนี้ให้แล้วกันนะ
เอ เอฟทีครับอ่า
คือผมเล่นไปประมาณสองแสนอะ เงินผมเหลืออยู่หกพันอะก็ยิงยานครับสี่ล้าน
ใช่ ใช่เป็นไงครับเหลือเท่าไหร่สี่ร้อยสี่ร้อย
หายหายหมดเลยครับจุดเหินแบบแบบนี้แบบ
เลี้ยวมันเลี้ยวกลับมันเลี้ยวกลับเจ็ดคุก
สุดๆอะ
รู้ชะตาชีวิตตัวเองละ หมอดูบอกว่าช่วงนี้จะมีเคราะห์
ตี๋มึงจำคำพูดได้ไหมคำพูดกูอะไอที่เล่นเกมครั้งแรกอะ
จำได้คำห้าวอ่ะ
ลุงงี้ทำไมไม่เพิ่มวะแล้วกูบอกมึงนะตี๋เอาออกเถอะพี่กำไว้เป็นไงอะกำเหลือสี่บาทกำเหลือสี่บาทไอ้สัส
ค่ายทหารด่วนๆครับค่ายทหารด่วน
เฉยมาไวเกินไอ้เหี้ยเหมือนรู้ว่าเหมือน
ตายเดิน
เอามาตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งเอาเองเอาเอง
เก่ง ด่วนๆครับ
มาไป มาไป เอาไปเลยคนเด็กข้าบ้านคนเด็กข้าบ้านข้าบ้านข้าบ้าน
เหี้ย
อยู่หรือเปล่าหวังเดี๋ยวไปช่วย
เอ่อมันกำลังมุ่งหน้าไฮเวย์ หลังโรงพยาบาล
โอ้ยอยู่ไฮเวย์ฮะ
สี่แปด สีชมพู
หน้าคุกครับ
นั่งรถไปใครครับ
เขาหนีเหรอโบ
ไป
ยุ่งขนาดนั้นมึงมึงไปทำแทงบอลมึงให้เสร็จก่อนไหมแล้วมึงค่อยมากระทืบคนไอ้เหี้ย
เสร็จแล้ว
ไม้เอกผมอยู่ส่วนไหนครับส่วนหัวส่วนตัวหรือส่วนเกิน
เดี๋ยวว่าครับ กูจะไปรู้ว่าไม้เอกกูอยู่ตรงไหนอะไม้เอกก็อยู่บนหัวดิ ไม้เอกจะไปอยู่ข้างล่างไม้เอกถ้าอยู่ข้างล่างเป็นสระอุ ถ้าไม้เอกอยู่บนหัวเป็นไม้เอก งง ไอ้เหี้ย มายี่สิบสามครับเจอสุดเจอสุดครับ
เอาไงเนี่ย
ครับครับ
แทงก่อนไหม
อะไร
ไม่มึงอะแทงก่อนไหม
เป็นล้านอะไม่ต่ำกว่าสามล้านแล้วตอนนี้
เออไม่มึงไปเคลียร์ก่อนก็ได้เดี๋ยวกูไปก่อนไปช่วยเพื่อนก่อน
เพื่อนทำอะไร ถามหน่อย
ตีตีเราโดนสองคู่เลยตีเราโดนสองคู่เลย
ใช่หรอ
แค่นั้นแหละ
เอาโรเบิร์ต
แจ็คแต่แจ็คมันได้อะ
ไอ้ไอ้
แจ็คมันได้
ไอ้แจ็คมาไอ้ของกูโดนของกูได้ด้วยเหรอ
เสียดิ
ไม่ผมได้ผมได้ผมได้คู่ชิงไง
อ้าวไอ้เหี้ยกูไอ้เบิร์ดเสียเหรอ
เสียอ้วกเสีย
เสียคู่เลยเสียสามเสียสาม
ไม่มึงแทงมึงแทงให้กูไปเท่าไหร่
สองพันซิปนู่น
สองพันคนละสองพันคนละสองพัน
เหรอ
หกพันบาทมันไม่เหลือเลย
โอ้ยเหี้ย
อุตส่าห์เล่นมา
อ้าวไอ้เหี้ยดิ
ไอ้เหี้ยเล่นมา เดือนหนึ่ง
ใช่เล่นมาสิบห้าวันนะคิดดูเรียวบาทถักตำไปได้สองพันน่ะ หมดไปนะครับคืนเดียวอ่ะมา
ไอ้ตีอธิบายดิเดี๋ยวเขาหาว่ากูแทงบอลนี่เขาบอกกูแทงบอลเหรอ
ไม่ได้แทงบอลครับสเปซซิฟครับแทง อ๋อมันเป็น <laughs> มันเป็นเกม เอ เอฟ ที ครับมันแค่เดิมพันว่าคู่ไหนจะชนะมันก็เหมือนบอลน่ะเอาง่ายๆได้พูดนะแต่คือมันใช้มันอยู่ในเกมอ่ะอยู่ในเกมอ่ะ
บอกสภาพนักเตะดิ
นักเตะก็คือเป็นพวกยานมาไฟกันอ่ะ เหมือนแบบ เอมวยอ่ะ เอฟ เค วัน อะไรเงี้ย ใครที่สนใจก็ไปลงได้นะครับตอนนี้ขั้นต่ำลงแค่พันเจ็ดร้อยบาทเองอะซื้อเลยจะมาเล่นนะ
อย่า ก็เดี๋ยวจะบอกข้อดีของของไอเกมนี้ให้แล้วกันนะ
ครับเออ
คือผมเล่นไปประมาณสองแสนอะเงินผมเหลืออยู่หกพันอะ
ใช่ข้อดี
คือไม่ไม่ได้คือเสียหมดเลยนะ
ใช่ครับ
อยากเล่นก็ตามมาแล้วก็ยิงยานครับสี่ล้าน
ใช่เป็นไงครับเหลือเท่าไหร่สี่ร้อยสี่ร้อย
หายหายหมดเลยครับ
สี่ร้อย
ข้อดีของมันครับอยากเล่นก็ลองดู
เรียบร้อยดูนุ้งมึงเบรกไม่ทันเลยกูตายกันแน่อะเบรกไม่ทันอ่ะรอเข้ามาดิ
อยู่พี่วาอยู่พี่
โอ้โหปี๊ดแน่อะ Happy birthday นะครับน้องชาย รับรองครับ Happy birthday
ยิงกูหน่อย
แน่ยิงโป้ง ลอย
โดนเหมือนกัน ยิงสวนเข้าที่หัวใจ
อาตีเหลี่ยมอีกแล้วอาตีเหลี่ยมอีกแล้ว
เอาไปสีบักวะน่ะ
มาคุยกันเฉยๆครับคุยกันประชุมกัน
กันใช่ไหมคุยกันโป้งป้างเลยนะใช่เสียงโคตรดัง
ขอบคุณนะ
เขามือปืนมีนาย
มือปืนมีนาย
เอาหนีทำไมไอ้สัตว์
ไหลตามมาด้วยคันหนึ่งพวกมัน ไม่หนีมาเฮ้ยไม่หนีทำไมเฮ้ยหนีมาเฮ้ย มาดิสอนหนึ่ง
แล้วบังคับ
สอนหนึ่งมันลุงโหมันดูดูบิดโคตรเสียว่าลุงโคตรเสียบอลลูประมูลสโลบังคับมา
โหถึกเกิน
เดี๋ยวข้างหน้ากูไม่เป็นไร
ไอ้หมูขนเลยอ่ะ
รถบังคับ
มันหมูขนเลยอ่ะอารมณ์หมูขนอ่ะในโดต้าเลยอ่ะ แข็งจัด ลุงลุงลุงห้าคันแล้วลุง
รถกูไม่ล้ม
ห้าคันแล้ว
รถกูไม่ล้มรถกูไม่ล้ม
เอารีโมทไหมอาตี
ไปไหนอ่ะเอาเอาวิทยุบังคับอ่ะ
เฮียชนไม่เอาแท็กเลยอ่ะ
ใส่ถ่านกี่ก้อนเนี่ยคันเนี้ย
ใช้ก้อนส่งแล้ว
ใช้แบตเตอรี่เด็กโง่
เอาแบตเตอรี่นึกว่าถ่านเนี่ยถ่านเตาฟงอะไรเงี้ย
แท็บดำแท็บดำเดี๋ยวเราเอซี
ตรงไหนตรงไหน
แท็บดำอยู่หน้า
เฮ้ยกูบอกอยู่หน้าโรงพยาบาลเนี่ยไอ้
ไม่เป็นไรเราล่อเราล่อเราล่อมัน
เดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้
โรงพยาบาลนะแถวดาวเทียมแถวดาวเทียม
แล้วก่อนให้มันออกคุกไปก่อน ออกเขตคุกไปก่อน
ชนชนมันออกคุกนะ มันออกไปแล้วมันออกไปแล้วหน้าบ้านนั่นมันเนส
มันยังตามไปอีก
จุดเหินนี้จุดเหินแบบแบบนี้แบบสุดๆอ่ะ
ออกไปข้างนอก
สุดๆจริงด้วย
นะนะมารับผมคุกใหญ่นะครับนะ
ไม่ตกน้ำก็อะไรสักอย่างอ่ะนี่ไง สุดๆจริงด้วย
ไปนะ
ตามอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
ใหญ่ใกล้ใกล้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาย
ฝั่งนี้ดิบินไปฝั่งนี้ดิ
คุกมันจะกลับเข้าคุก
ไม่ไอ้บินฝั่งนี้ได้ได้ได้อยู่ ผมบอกแล้วเหินเนี่ยสุดจริง ท่อมันอยู่ไหนวะไอ้
อย่าลงอย่าลงลูกพ่อ
คุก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 
เอาไอ้เหี้ย
ตามเหมือนเดิมนะครับ
โอเค กูรู้ชะตาชีวิตกูรู้ชะตาชีวิตตัวเองละ หมอดูบอกว่าช่วงนี้จะมีเคราะห์ ลุงโผล่เป็นน้ำไม่ได้
ได้หนึ่งศพครับ
ได้มาสองนะตรงเมื่อกี้
บ้านนิเวศได้สองครับ
ลงไม่ได้ครับลงไม่ได้อันนี้ลงไม่ได้จริง
โอ้ยเฮียนี้แม่งเป็นเฮียอะไรนี่ไม่ลงรถไอ้สัตว์
ได้ไม่เป็นไร
ไม่มึงเก็บปืนมึงไม่เก็บปืนไงมึงจริงจังวะเนี่ย
ได้ไม่เป็นไร ไม่เข้าใจครับว่ามันระบบมันทำมาแบบนี้แบบคือลงรถโดยที่แบบถือปืนเอ้า มันคืออะไรอ่ะเออ ทำไมบอกระบบว่าต่อยมีปืนอ่ะก็ไม่ต้องกดเก็บแล้วลงได้เลย
บอกดิไอ้เหี้ย
แค่เล็กๆน้อยๆไม่ใส่ใจรายละเอียด
แล้วมึงก็จำได้ง่ายดิไอ้เหี้ยเวลาตีกันไวๆมันทำไงอ่ะไอ้สัตว์
ไม่อะแล้วไวอยู่แล้วแต่นี้โอกดแล้วมันไม่มันไม่ลงให้
อ้าวแล้วไอ้เหี้ยตอนมึงตีกันมึงไวได้ไงอ่ะแล้วตอนนี้มึงช้า
ก็มันลงไม่ได้เอ้ามันอยู่ที่ระบบมันอยู่ที่เราเราอันนี้ไวอยู่แล้ว
ที่มึงแล้วทำไมกูลงเร็วอ่ะ
เอ้าอันนั้นมันลงไงอยู่ที่ตัวคนอ่ะอันนี้ลงไว
ไหนเมื่อวานตอนแรกอยู่ที่ระบบไอ้เหี้ย
ตอนแรกมันอยู่ระบบด้วยแล้วก็ตัวคนด้วยไงระบบคนแต่ละคน
สรุปเป็นที่มึงอ่ะไอ้เหี้ยสรุปเป็นที่มึง
ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น
ไม่เหมือนกันยังไงไอ้เหี้ยเขาว่าเล่นกันแบบนี้ไอ้สัตว์
ไม่เหมือนปืนบวกห้ามันลงเร็วกว่าระบบมันดีกว่าปืนบวกศูนย์ระบบไม่ค่อยดี
เมืองนะไอ้ตรงไอ้ตรงปั๊มปั๊ม
ทุกคนขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย
ไอ้ขึ้นรถรวมเลยไปเอามันส่วนไอ้คนที่อุ้มอ่ะ
ตีมึงจำคำพูดได้ไหมคำพูดกูอ่ะไอ้ที่เล่นเกมครั้งแรกอ่ะตอนที่กูลงไปเท่านั้นอ่ะตอนที่กูลงไปเท่านั้นอ่ะแล้วกูอยากเพิ่มอ่ะจำได้ปะ
จำได้คำห้าวอ่ะ
ลุงงี้ทำไมไม่เพิ่มวะแล้วกูบอกมึงนะตีเอาออกเถอะพี่กำไว้เป็นไงกำเหลือสี่บาทกำเหลือสี่บาท ตอนนั้นกูขายได้ประมาณสามสิบสามสิบห้าแม่งไม่ให้กูขายไอ้เหี้ยกูก็บอกว่าตีไอ้นี่เหอะ กูอาจจะถอนต้องนานแล้วไอ้เหี้ยถ้ากูเชื่อใจตัวเองอะกูถอนแล้ว
เราสร้างราก
แต่มึงบอกว่า
ให้กับโครงสร้างของของมันเราเชื่อมั่น เชื่อจิตเชื่อใจ
ไอ้เหี้ย
เราสร้างรากฐาน มันไม่ได้
ตอนนั้นสามสิบห้าบาทตีถอนเถอะ
สามบาท
ตีถอนเถอะตีบอกพี่พี่แข็งไว้พี่กำไว้พี่กำไว้มันจะไปได้กว่านี้พี่กำไว้
กำไว้
กูว่ากำกับมือกำ
ร้อยบาท
บาทไอ้สัตว์
ต้องมี
กูถือเงินอ่ะ
มันถือว่าเหลือ
ถือเงินอยู่กูกูถือเงินอยู่ในกูถือเงินร้อยบาทอ่ะอยู่ที่มืออ่ะแล้วก็ถือไว้จนจนจนเหรียญแม่งหลุดไปเรื่อยๆไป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 อ่ะ
อะไรพี่ถือได้เอง
อะไร
เหรียญนะอยู่ที่พี่ไม่ได้อยู่ที่น้อง
ก็กูบอกมึงแล้ววันนั้นน่ะมึงบอกว่าถือไว้กูก็เชื่อมึงไง
พี่บอกพี่ขายไปแล้ว
ไม่ได้ขาย
พวกมันหมดเลยพวกมันหมดเลยพวกมันหมดเลยลุง
ลุงติดดอยหรอครับ
ครับพวกมันกระจายนะพวกมันกระจายรถ
พวกมันอยู่บนเขาแลบเต็มเลย
พวกมันกำลังสอน
มันจะเปลี่ยนที่มันจะเปลี่ยนที่
ดึงไว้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 ไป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 เลยไปเลย
ยี่สิบคันไหน ได้ได้ถ้ากูเงียบไปอ่ะถ้ากูกับลุงเงียบไปอ่ะก็สายโยดาระนะเว้ย
ดีจีนั่นแหละดีจี
ลุงลุงกูลุยลุงกูลุยแค่นั้นแหละแล้วลุงกูลุยแล้วไอ้แจ็คตอนเนี้ยท่ามกลางวงล้อมอ่ะกลางวงล้อมอ่ะกลางวงล้อมอ่ะสี่ร้อยสิบองศาเอลเซียสสามร้อยสิบองศาเซลเซียส ร้อยเรียบร้อยโชว์ไปดิโชว์ไปดิ
เคสอ่ะ
ไอ้ลุงแดงแล้วแจ็ครถลุงแดงแล้วพูดแค่นี้แหละลาก่อนเว้ย
ถึงแล้วจะถึงกลางลายกลางแล้ว
โอ้โหไอ้ ลาก่อนเว้ยพูดแค่นี้
ค่ายทหารครับกาลาค่ายทหารขอเติมด่วนๆครับเป็นร้อย
ผมครับผม
เออกูลำไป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 
ไป
ครับอุโมงค์ค่ายทหารเพียบอุโมงค์ค่ายทหารเราเพียบ
ไม่มาค่ายทหารก่อนครับมาค่ายทหารก่อน
ทหารเต็มเลย
ไปหมดเร็วเร็วเร็วเพื่อนมาเร็วกลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่มาเร็ว
ค่ายทหารกลุ่มใหญ่เลยครับทิ้งทิ้งทั้งหมดเลยครับ
ทหารกลุ่มใหญ่เลย
ค่ายทหารบึ้มค่ายทหารบึ้ม
เป็นร้อยอะเป็นเป็น
โดนไล่ครับโดนไล่ค่ายทหารบึ้ม
เลยอะ
กูเองอะไรหักมาอ่า
ล้านเลย
เอาเอาจิ๊บ
อะไรฮักบ้าอะไรฮักบ้ากูเองกูเองกูเอง
ค่ายทหารด่วนๆครับค่ายทหารด่วนๆ
เฉยมาไวเกินไอ้เหี้ย
ไปเดิน
เอามาตายเดินตายเดินตายเดินเอาเองเอาเองบ๊ายบายบ๊ายบายเอามาดิมาดิ
เต็มเลยเพื่อนเร็วเร็วเร็ว
เยอะครับเยอะเยอะมันจะหนีแล้วครับค่ายทหาร
ข้ามาอย่ามาดิ
เร็ว
อย่ามาดิ บวกไป บ๊ายบาย
ไหนกันครับเราลงเราลงกลุ่มกันก่อน
กระดาษกระดาษกระดาษไง มึงจะลงกูจะอะไร กระดาษกระดาษ กระดาษกระดาษ เอาไปเยี่ยวเขาออกมาทำไมกลับไป ไอ้เหี้ย
ครับหลัง
ไม่ทันแล้ว
ไอ้บอยมันลงไปทำไมอ่ะไอ้บอยอ่ะ
ฮะ
ไอ้บอยมันลงไปทำไมอ่ะ
ไม่รู้มันล่วง
ไม่ไอ้บอยไอ้เนี่ยไอ้กิ้งก่าแดงอ่ะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นมันอ่ะ เฮ้ยเอ้ยเอาเอามันมันจอดซ่อมเต็มเลย ว้ายตายตายกองกูหมดตาย สวย บวกได้บวกค่ายบด
ลงมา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 
เอามัน
เอาไป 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 เป็นเด็กข้าไป เป็นเด็กข้าไป ข้าไป ข้าไป ไอ้เหี้ย ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งไอ้ไม่ได้เก่ง ไม่ได้เก่งเป็ดข้าไป เป้ง
ไม่ได้ตึงตายแล้ว
เป้ง เป็นตัวเดียวเองอย่าไปล้มอย่าไปล้มมีตัวเดียวเองปล่อยติ๊ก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 มีตัวเดียวเอง อยู่บนรถอยู่บนรถอ่า
เฮียเฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปไปไปต่อไปต่อข้างนอกมีไปต่อใส่กอ
หอยหมดหอยหมด
ใส่กอใส่กอ ใส่กอเพิ่มเลือด
โอ้ยโดนพี่
ข้าบาน ลูกรักเขาว่าป้าป้า ไอ้ระเบิดกูทำระเบิดกูทำระเบิดกู ทำระเบิดกู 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 ลูกรักไป จะดูโดนโดนตาย
เฮ้ย
ชุบอยู่มันชุบอยู่มันชุบอยู่
มาชบอ่า
ผมหน่อย
ไอ้เหี้ยนี่ก็ยิงไม่
ชุบ
นั่นแหละ
เดินเดินเดิน
ปั๊มเลือดดิปั๊มเลือดดิยิงไม่พอเหยียบอีกไม่พอเหยียบอีก ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
และกูและกู comeback แล้วไอ้ กูฆ่าหมดทุกตัวที่ขวางหน้า อ่ะ ไอ้หมีเอาไปใช้ดีกว่า
มาดีตายมา
มาดิมาดิมาดิ
นี่ไงมาดิ
ขอเลยผมห่อให้ห่อไปห่อไปห่อห่อให้
อะไรชุบ ที่หลัง
มาดิ
เอามาตายมาตายตาย
เพื่อนศพเพื่อนนะศพเพื่อนนะตรงเนี้ยศพเพื่อนไอ้
เฮ้ยพี่ชายอุ้มมันหน่อย
ฆ่ามันมึงฆ่ามันเลยกูไม่โชว์เลยแหลกไม่ไหวเล่นไม่ได้
เก็บวุ้ด้วยครับเก็บวุ้ด้วยครับ
เร็วหนีเร็วหนีเร็วกลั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 ว
เก็บวุ้ด้วยนะเก็บวุ้ด้วยนะเก็บวุ้ด้วยนะ
กดใส่กรอบกดสมองมาด้วยนะไอ้เชี่ย
เฮ้ยอุ้มหน่อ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 ยมันโดนอุ้มแล้วมันบั๊กอยู่ มันบั๊กอยู่อุ้มหน่อย
เก็บวุ้นะเก็บวุ้นะเก็บวุ้นะผมยืนนะเตือนแล้วนะเตือนแล้วนะ
ตำรวจวะตำรวจวะตำรวจวะไม่เห็นเลยว่า
ไม่เห็นตำรวจเลยครับ
เล่นชุบพี่เซ
เฮ้ยเฮ้ยตีอยู่เลยตีอยู่เลยตีอยู่เลย
ตีอยู่เลยตำรวจจะตีอยู่เลยเนี่ยเขา
ติ๊กติ๊กยังแทงอยู่เลยติ๊กติ๊กยังแทงอยู่เลยติ๊กติ๊กยังแทงอยู่เลย
ช่วยหน่อยครับตรงค่ายทหารแบบ
ได้ครับ
เยอะมาก
มึงจะบ้ากันหรือเปล่าไอ้สุดที่วาย
ครับตำรวจครับตำรวจ
ตำรวจ มึงตีมาสามสองไปฟ้องไปเนี่ย
ตำรวจครับ
ตำรวจมาสามสองไปฟ้องไปสามสองสามสองไปฟ้องไปตายหนึ่ง
เอาตำรวจที่ได้
ตายสองชักแทงชักลูกพ่อตาย กระจอกไอ้เหี้ยไอ้ชักหลังเข้าชัก
ตำรวจ
เอาไปดิเอาไปดิไอ้ชักเอามันชักมันโอ้ยโดน เอามันชักมันสวยลูกสวยลูกลูกพ่อไปไอ้เหี้ยหัวฟ้ามึงฆ่าน้องกู มึงฆ่าน้องกู เหี้ยดิเป็นเหี้ยอะไรมึงฆ่าน้องกูเป็นเหี้ยอะไร กูถาม
ไอ้เหี้ยใครตายแล้วก็ไม่รู้ตรง
กูถามมึงฆ่าน้องกูเป็นเหี้ยอะไรมึงแทงดิมึงแทงดิ
ไม่เล่นหน่อย
ไอ้ช้างเอาเอาสวยกาสวัสดกระยาสะทุนทุยไอ้เหี้ย
ไม่พอมืออ่ะตี
ไอ้เหี้ยเยอะแล้วพูดดีแล้วพวกมึง
อย่าพูดดี อย่าพูดดีอะไรมาดิเหี้ยมึงจะได้ไอ้โง่ เหี้ย ปากดีเหรอเยอะเลยเหี้ยอะไรไอ้ มึงไม่มีคนเลยไอ้พวกเหี้ย
ผมห่อไปหมดแล้ว
โง่ไง เอามาดิเอามาดิเหี้ยนี่ไม่ไปไหนไม่ไปไหนชักโชว์
หนีไปไหน
ชักโชว์
ลำกันครับอย่าลำกันไม่เห็นตัวแล้ว
เฮ้ยตำรวจไม่เห็นตัวเฮ้ยมึงจับอะไรเนี่ย
ไม่ตลอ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 เมื่อกี้
จับอะไรเนี่ย
ตลอตลอตลอตัวบัคครับตลอตัวบัคตลอตัวบัคครับตลอตัวบัค
เจ เค มีชุบไปพี่
มี
ตลอตลอตัวบัค
ตี
ตลอ
มาแล้วตลอตลอเฮ้ยตลอล็อกอะไรกูเฉยเลยอ่ะเอ้า เฮ้ยภาพไม่เห็นตลอเลยนะเว้ย
เฮ้ยตลอดไม่เห็น
มึงจะจับอะไรเนี่ย
ตลอตัวบัคตลอตัวบัค
ล็อกกูเฉยเลยเอ้าดู
ตลอคนนี้ผมอีโมตายไปแล้ว
ไอ้ช้ากูโดนกูโดนจับไอ้ช้า ไอ้ช้า กูยังไม่เห็นตัวตำรวจเลย
รถกูอยู่ไหนวะแป๊บนึง
ไอ้ช้าแล้ว
เฮ้ยใครมีที่ที่แงะงั้นแงะมั่งเฮ้ยโหล ให้เอาไปส่งวะ
แล้ว ใครมีที่แคะแงะบ้างใครมีที่แงะบ้าง
เฮ้ยช่วยช่วยตีหน่อยใครมีที่แงะ
มีที่แก้มือให้ตีหน่อยไอ้อาร์มีที่แก้มือให้ตีหน่อยแก้มือให้ตีหน่อย
ตี
ไม่โดนล็อกอยู่ลุงแป๊บนึงไม่เห็นตัวตำรวจด้วย ล็อกไว้เฉยเลย
เรียบร้อยตี
เรียบร้อย ดูมันดูมือกูดิ
ใครมีที่แยะ
ไปก่อนไปก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขึ้นรถไม่ได้
เอาให้กูเอาให้กูเอาให้กูเลขเลขสามห้าสามห้ามา
เปมาไม่มีห่อ
ไปเลยลุงไปเลยลุงไปเลยโชคดีโชคดี
สามห้า
ตลอโอ้มองไม่เห็นตัว
เตะเตะมานี่เตะวิ่งนี่
เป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 
วางวางศพต้องวางศพก่อน ต้องวางก่อนไม่งั้นไม่งั้นช่วยศพโอเค ขอบคุณครับ
เดี๋ยวช่วยเพื่อน ไปห่อมาได้ไหม
ได้ได้ได้เอ้ยเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนดีกว่ามั้งเนี่ยลุงลงมาก่อนไปเลย
ไปไป
ไปเลยไปเลย